ทำอะไรอยู่คะคุณพี่
ทำงานเฮ็ดวิจัยไปส่งผอ.
วิจัยอิหยัง
ใจแก้ปัญหาเด็กน้อยติดเกมนี่แหละ ว่าจะเอาเกมไปใช้กับการเรียนได้ยังไง
บอก ก็ดีเด้ล่ะเนาะ
ดีฮะแล้วเด็กน้อยคู่มือนี่ ติดเกม เลิกโรงเรียนมาก็จับโทรศัพท์เล่นเกมไปฮอดโรงเรียนก็เว้าแต่เรื่องเกมเวลาเรียนก็ยังคุยกันเรื่องเกม
โอ้ติ
ค่ะ เออตัวมากก็ดีละ
หยัง
เอ้ามานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งเฮ็ดหยัง
นั่งก่อน เสื้อเอ่ยนี่นะเอานั่ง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  เหลือหน้าเดียวพี่ไม่เอ่ยในเด้อ
เอา มันเหลือหน้าเดียวเจ้าคือบ่พิมพ์ให้มันแล้วแล้วแล้วก็แล้วตัว
นอ นอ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 เอ้ยสิไปธุระ
ธุระอีหยังอีก
ไปนำไอ้สำรวย
ไปนำเลาเฮ็ดหยัง
ไปเอิ้นให้มาตัดหญ้าให้ตั้งแต่เมื่อวานนี่ปานนี่ยังบ่สอดอยู่โทรหากับบ่รับ
บ่
นะพิมพ์ให้หน่อยเนาะ เนาะ
คันสิให้พิมพ์ก็อย่าลืมซื้อแนวมาฝากเด้อ
อยากกินอะไรจ๊ะ
ตำบักหุ่งแซ่บๆ
ได้เลยไม่มีปัญหา ไปก่อนนะ ฝากด้วย
แต่แม่นอยากใส่เนาะ
ยาย ยาย
เออ
เห็นไอ้สำรวยบ่
ถามหามันนี่
สิให้เราไปตัดหญ้าให้นัดกันไว้ตั้งแต่มื้อวานนี่ป่านนี้บ่ทันได้สอดอยู่
มันไปสัตว์บ่
บ่
พุ่นมันเล่นน้ำยังน้อยอยู่พุ่นเป็นหัวหน้าเขาอยู่พุ่น
โอ้ยคักเนาะ
ไปนำมาโลด
โธ่ เอาแม่นยายเฮ็ดอีหยังก่อคืองมแต่โทรศัพท์แท้
เล่นเกมงู
เฮ้ย เล่นเกมงู
เออ
ป้าดผู้เฒ่าก็เล่นเป็นเนาะเกมนี่เนาะ
ผู้เฒ่าท่านสมัย
เอา ถ้าสันหนูสิฟ้าวขึ้นไปนำเล่าก่อน
ไป
ให้เรามาตัดให้มันสิบ่แล้ว
ตั้งไม่ก็ได้ดอกสาเกมมือซื้อว่ายากคือตั้งลงสีดอก
โอ้ยก็จะเป็นมักคักเนาะเกมนี่เนาะบ่ว่าผู้เฒ่าผู้โถ งานวิจัยข่อยนี่ ต้องเสร็จสมบูรณ์บรรลุไปด้วยดีเลยถ้าถึงขนาดนี้แล้ว โอ้ย โอ้ย มันนั่งป่านกุมารทองให้เนาะเขียวเอ้ยบาดนี่ พุ่น แกงนี่ก็พากันเฮ็ดหยังล่ะนี่ ป๊าดโธ่ พากันเล่นคักเนาะเกมนี่เนาะจะแม่นมักคักมักแน่ บัดยามครูไปเฮ็ดงานน่ะนะ พ่อลำเลนี่ การบ้านก็บ่อยากส่ง ใบงานก็บ่อยากเฮ็ด พุ่นบ่ได้เล่นเกมเบิ่ง กดเอากดเอาตั้งใจคัก อย่าลืมเด้อสู่มื้ออื่นวันจันทร์นี่เอางานไปส่งครูเด้อ
ฮะ อิหยังก่อครับครู
ฮะ ที่ครูบอกไปทั้งเบิดบางยานี่สู้บ่พากันได้ยินจักคนเลยบ่ ป๊าดโถ่เด็กน้อยซุมนี่แหม จะเป็นสุมักคักมักแน่เนาะเกมนี่เนาะสิเล่นอีหยังคักแน่แท้ บัดยามสูเรียนสูคือบ่ตั้งใจคือเล่นเกมแน่ โอ้ยกูละงึดหลาย
อ้อนี่
ฮะ
ครับ
โอ้ยบักฝรั่ง ที่ครูบอกไปนี่สูบ่ได้ยินจักคนเล่นบ่มันเป็นจังได๋แท้หึหึ หึมันเป็นจังได๋แท้หึหึ หึ หึมันเป็นจังได๋เกาะ ครูบอกนี่สูก็บ่ฟัง สูต้องไปส่งงานครูเด้อมื้ออื่นนี่เด้อวันจันทร์ตั้งใจเรียนพร้อม มีแต่เล่น บ่สนใจหยังเว้ามานี่บ่ได้ยินจักความ เฮ้ย
อุ้ย บอกตกสิหัวเลยวะ โอ้หนูเจ็บ
สมพื้นสูแน่เวลาครูออกสูบ่อยากฟังหลายนี่ยังหน่อยไปนะ พวกติดเกม
โอ้ยอย่าว่าให้พวกผมหลาย พวกผมเล่นเกมมื้อละชั่วโมงหนึง
ก็แม่นบ่สนะ
บัดยามผมไปโรงเรียน มื้อละ5 ชั่วโมง สัปดาห์ละ5 มื้อ ปีละ200 มื้อ คือบอกว่าผมติดเรียนนะครับ
ว้าย
แม่น
อู้ยจังดอกสมอง ลูกพี่สูอยู่ไส
พู
พูด
น
เออซ้ำนี่ละ เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้อ้าย
ไม่หยัง คิดฮอดเขาเด้นเนาะมาหาเขาฮอดหมองปันนี่
เฮ้ยสิมาขึ้นหงขึ้นหอดอีหยังหนาว่าแม่นปลาหมึกรถเหยียบ
เอออย่ามาหาเขาก็แล้วกัน
เฮ้ย ห่วย เมื่อคืนเจ้าสัญญาอีหยังกับข่อยไว้
โอ้จะไปกินข้าวนำกันบ่
บ่แมน
ไปดินเนอร์
บ่แมน
ดูหนัง
แฮงบ่แมน
ฟังเพลง
บ่แมนเลย
ไปยังสนะ
เจ้าว่าสิไปตัดหญ้าให้ข่อยมื้อนี้หันเด้
โอ้ โอ้ ลืม
นั่นแล้ว เฮ้ย
เออสิไปตัดให้ดอกเครื่องตัดหญ้ามันสาดไฟอยู่
ป๊าดโถ บอกข่อยว่าสิซาดไว้ตั้งแต่เมื่อบ้านเมื่อวานนี่มันแม่นใหม่ละบ่ซาดโดนปานนี่
มันบ่ใหม่ดอกบ่ได้เอาไฟฟืนไปใส่ไปนั่น
โอ้ยเฮ็ดหยังดูนี่
เออเนี่ยซะ
เฮ็ดอีหยังดูนี่
มันนำมันยังก่อนอยู่นี่
นำไปตัดหญ้านี่แล้ว
เออสิไปตัดให้อยู่เว้ยแต่ว่า จบเกมก่อน
เล่นเกม
เออ
เว้ย สู้ติดเกม
บ่ได้ติด
มันก็เบิดอยู่หันละ
เด่นซื่อๆ
เฮ้ย
เดี๋ยวก็เศร้าแล้ว
ฝ้าวไปตัดให้ข่อยเด้อ
เออ มันเศร้า แก้วแก้วแก้ว แก้ว สูบแน่สูบแน่แก้วสูบแน่ น่ากูตายซ้ำบักแก้วพังเอ้ยหมดสูบกู
เสร็จหรือยังไหนดูซิ
หุย
เอ้า ก็ได้บรรทัดเดียวไปตั้งดงตั้งโดน เฮ็ดหยังอยู่
เล่นเกมอยู่
เล่นเกม
เออ
โอ้ยเป็นเบิดทีบเนาะ